ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้มากินข้าวเตียงกับพี่หลวงจงหลาว่าพี่น้องเอ้ยนั่งกินแต่น้ำกลางบานกับลมปัดรุยรุยพี่น้องก้นวันนี้จ้าเล่นะว่าไม่ตกหลาวพี่น้องเอ้ย ก็มาเล่แกงกองพี่หลวงจงพี่น้องมาเล่ตะกับนี้ว่าพี่หลวงจงแกงไงไรกับพี่หลวงจงแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยไปห้ามากับวัวเจ้านุกับตามกลางกล้องแล้วมารับกับพูดเปล่าน้อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ติ้มเกลืองพี่น้องเออแล้วแต่ว่าเลยไม่ตอดไรกับปลาไรเนื้อไรไม้ไรเดียวเลยครับ แล้วก็มาเล่ปีล่วงจงปัดไรกับปัดไรพี่น้องปัดตับปัดเครื่องในกับปัดพริกพี่น้องเออไรใกล้ก็กับแล้วก็ปีล่วงจงจีเกยกับจีเกยเกยจีอันกับพอได้ข้าวข้าวร้อนร้อนพี่น้อง พอได้เค็มๆกับแล้วก็มีลูกเนียงกับปักโนก้องปีล่วงจงกับมีลูกเนียงพี่น้องเออเนียงโอนกับแล้วก็มีลูกโดดกับแดงเปรบๆเลยพี่น้องแล้วก็ควักต่อเบาพี่น้องเออเลตะกับแล้วก็ลูกโป๊กับลูกโป๊ อ่าพี่ล่วงจงไปได้มากับวัวเจ้าแล้วก็ลูกเกลือกับแล้วก็มีหยดร่มม่วงกับร่มม่วงนอได้พี่น้องเออก็ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้องมากินข้าวกับพี่ล่วงจงว่าพี่น้องมาเดี๋ยวพี่ล่วงจงราดแกงก่อนนะครับอืมไอ้เล่ยวบยวบเลยพี่น้องเอออืม เล่ตะกับยิงอุ่นยิงร้อยก็หวานแกงตีนอใหม่ไม่ตอดไรกันพี่น้อง ไอ้ เอ้ย อยากดูพอดีพี่น้องเออไล่วันแล้วครับ ป้านเลยพี่น้อง จัดเจนเลยครับมาพี่น้องมากินข้าวกับพี่ล่วงว่ามาครับมาอืม ไอ้พี่น้องเอ้ย จัดมันได้แรงอกปลื้อๆครับ ลูกโป้กับ อืม ลุงเนี่ยงวนกับ อืม ปัดเครื่องในพี่น้อง อืม ยวบยวบพี่น้องเออวันเสียงเสียง อืม เดี๋ยวเราไปน้องแข็งวิวจงอืม ลูกโป้พี่น้องก็กรอบเลยครับ รสชาติจะว่ากวาดกวาดครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงขอบคุณมากที่ช่วยกดใจกดใจให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับ อืม อืม ข้าวบรรยากาศเลยพี่น้อง อืม อืม แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับเพิ่มสวัสดีครับ